อานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ กอบด้วยราชศรัทธา
พระราชทานแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีศาสตราจารย์
สังโฆ อิมังกตินาตุสังอายสมะโต
ชาดา กีรนันท์ นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาส ในว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก่อน นั้นหาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ เพื่อที่จะกระทำปฏิณฐารกิจ และมีคำพระจะกระทำปฏิณฐารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ วันนี้พระสงฆ์ทั้งปวง
เมปันเตสังโฆ อิทังสังฆ ภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด
ทีละทีละไตร อันนี้